การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสุพรรณบุรี ขอเชิญนักท่องเที่ยวสักการะ 117 เกจิอาจารย์สังขารเหนือกาลเวลา ร่วมกิจกรรมสายบุญ สายศรัทธา เดินตามรอยพระเกจิสังขารเหนือกาลเวลาในจังหวัดอ่างทอง วัดอบทม อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลยี่ล้น อำเภอวิเศษชัยชาญ ภายในมีวิหารหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ทองใบ ทิตตจิตโต หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อทองใบ โดยในสมัยที่หลวงพ่อทองใบยังมีชีวิตอยู่นั้น หลวงพ่อเป็นพระที่มีความเมตตาต่อสัตว์ทุกชนิด โดยเฉพาะแมว ได้เลี้ยงดูแมวของวัดเป็นอย่างดี หลังจากที่ได้มีชาวบ้านนำมาปล่อยทิ้งไว้ที่วัด พอหลวงพ่อท่านมรณภาพแล้ว ชาวบ้านจึงเดินทางมากราบไหว้ขอพร ให้ประสบความสำเร็จ จึงได้นำรูปปั้นแมวมาถวายเป็นจำนวนมาก พร้อมกับอาหารเม็ดที่ญาติโยมนำมาถวาย ในการเลี้ยงดูแมวและสุนัขของทางวัดต่อไป โดยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสักการะพระเกจิอาจารย์ สามารถสแกน QR Code ลงทะเบียน รับภาพที่ระลึกมหามงคลของแต่ละวัดได้ด้วยนะครับ